อืมฮึ อืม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 เธอมองเธอใครจะคุยกับใครทำไมทำไมต้องกลายเป็นหน้าเธอ อืม เธอไปยังไงเธอไปยังไงทำไมทำไมที่ไหนก็ต้องเจอ คิดถึงเธอได้หรือเปล่าให้หรือเปล่าเนี่ยเหงามากมากเลย ก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ตกหลุมเธอแล้วอะนะ ติดใจเธอซะตั้งเยอะออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่หายใจ ปล่อยไปรักกับเธอ
ใครอะ จะแปลผิดแล้วก็จะไปเพี้ยนไปอีก
เธอดูเป็นคนพอดีพอดีเธอเลยดูดีไม่มีใครเหมือนเธอ
เอาไปชาร์จ
เธอไปยังไงเธอไปกับเธอที่ฉันต้องเพ้อเพราะเธอไม่เหมือนใคร
แล้วก็เข้าตัว E แล้วก็
คิดถึงเธอได้หรือเปล่าให้หรือเปล่าเนี่ยเหงามากมากเลยก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ตกหลุมเธอแล้วอะนะ ติดใจเธอซะตั้งเยอะออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่ห้ามใจ ปล่อยไปรักกับเธอ
เฟซบุ๊ก
อืม
อะไร
อืม ก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ตกหลุมเธอแล้วนะ ติดใจเธอซะตั้งเยอะออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่ห้ามใจ ปล่อยไปรักกับเธอ หลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ตกหลุมเธอแล้วอะนะ ติดใจเธอซะตั้งเยอะออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่ห้ามใจ ปล่อยไปรักกับเธอ